คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าในชีวิตของเราบางครั้งเหมือนมีพลังบางอย่างที่ถูกซ่อนอยู่ภายใน แต่เราไม่เคยถูกสอนวิธีใช้มันอย่างเต็มที่ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในวิธีการฝึกจิตที่โด่งดังที่สุดในโลก นั่นก็คือ The Silva Mind Control Method วิธีที่ช่วยให้คุณใช้พลังของสมาธิ จินตนาการ และความคิด เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้จริง โดยที่มาของ Silva Method นี้ วิธีนี้ถูกคิดค้นโดย José Silva ชาวอเมริกันเชื้อสายเม็กซิกัน ในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เดิมทีซิลวาไม่ได้เป็นนักจิตวิทยาหรือหมอ แต่เขาเป็นช่างวิทยุและมีความสนใจเรื่องคลื่นสมองและพลังจิต เขาเริ่มทดลองกับลูกๆของเขาเอง โดยใช้สมาธิและจินตนาการ เพื่อช่วยให้พวกเขาเรียนหนังสือได้ดีขึ้น ผลลัพธ์เป็นที่น่าประหลาดใจว่า ลูกๆของเขาจำเก่งขึ้นมากและมีสมาธิดีขึ้น และบางครั้งก็มีสัญชาตญาณที่แม่นยำจนทำให้ประหลาดใจ นี่คือจุดเริ่มต้นของ Silva Mind Control Method ค่ะ หากถามว่า Silva Mind Control Method นี้คืออะไร มันไม่ใช่การสะกดจิต ไม่ใช่เวทมนต์ แต่คือการฝึกสมองให้เข้าสู่คลื่นสภาวะของสมองคลื่นอัลฟาหรือ Alpha State ในสภาวะเช่นนี้ จิตจะผ่อนคลาย ไม่ฟุ้งซ่าน แต่กลับตื่นรู้และเปิดรับข้อมูลใหม่ๆได้ดียิ่งขึ้น ซิลวาเชื่อว่าเมื่อเราเข้าสู่ระดับจิตใจนี้ เราจะสามารถใช้มันเพื่อเพิ่มพลังความจำ เสริมสมาธิ ปรับสมดุลอารมณ์ หรือแม้กระทั่งใช้เพื่อเยียวยาร่างกายและจิตใจ พูดง่ายๆก็คือเป็นการเรียนรู้ที่จะควบคุมจิตของเราเอง เพื่อใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด อาจจะมีคนถามว่าทำไมวิธีนี้ถึงได้รับความนิยมทั่วโลก ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกหก ซิลวาเริ่มเปิดสอนอย่างเป็นทางการ โดยภายในไม่กี่สิบปี มีคนกว่า สิบ ล้านคนจากกว่าร้อยประเทศเข้าร่วมเรียน Silva Method มีทั้งบุคคลธรรมดา นักเรียน นักธุรกิจ ไปจนถึงนักกีฬาโอลิมปิกที่นำวิธีนี้ไปปรับใช้ เหตุผลที่มันแพร่หลายก็เพราะมันง่ายและมันสามารถทำได้จริง ใครๆก็เริ่มฝึกได้ภายในเวลาไม่นาน คุณเองก็เช่นกัน หลักการสำคัญของ Silva Method นี้ ถ้าพูดแบบให้ผู้ฟังเข้าใจง่าย ไม่วิชาการจนเกินไป คลื่นสมองเรามีด้วยกันหลายระดับ คลื่นเบต้า คือในช่วงที่เราตื่น ทำงาน มีความคิดฟุ้งซ่าน คิดวุ่นวาย เราจะอยู่ในคลื่นสมองระดับเบต้า ในคลื่นของอัลฟา คือช่วงเวลาที่ผ่อนคลาย กึ่งๆ ระหว่างหลับกับตื่น และในชื่อในช่วงคลื่นของเทตาจะเป็นช่วงที่เวลาที่เราฝันลึกๆ แต่ในช่วงที่เราหลับสนิทนั้นคลื่นสมองเราจะอยู่ในคลื่นของเดต้า เดลต้า กล่าวได้คือคลื่นสมองมีทั้งระดับเบต้า อัลฟา เทตา และเดลต้าค่ะ ซิลวาจะเน้นไปที่ระดับอัลฟา เพราะเป็นระดับที่เราสามารถจินตนาการและสร้างสรรค์ได้ดีที่สุด โดยการใช้ visualization การสร้างภาพในใจที่ชัดเจน เช่น จินตนาการว่าเรากำลังทำงานสำเร็จ หรือร่างกายเราหายจากอาการเจ็บป่วย หรือใช้การตั้งเจตนา หรือ intention ความคิดที่ชัดเจนและเต็มไปด้วยอารมณ์ จะส่งพลังงานออกไปสู่จักรวาล และดึงดูดสิ่งนั้นกลับมา สิ่งที่คุณจะได้จากซีรีส์นี้ ในซีรีส์นี้เราจะค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ใน อี พี แรก ตั้งแต่การเข้าสู่สมาธิแบบง่ายๆ การใช้ภาพในใจเพื่อดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ ไปจนถึงการนำวิธีนี้ไปปรับใช้จริงกับการเรียน การทำงาน ความสัมพันธ์ และสุขภาพ แล้วคุณจะได้พบว่าสมองและจิตใจของเรามีพลังมากกว่าที่คุณเคยคิดไว้ และนี่คือ อี พี หนึ่ง ที่เราได้ทำความรู้จักกับ Silva Mind Control Method กันแบบคร่าวๆนะคะ ในตอนต่อไปเราจะพาไปลึกขึ้นว่าทำไม Alpha State ถึงสำคัญ และจะเข้าสู่สภาวะนี้ได้อย่างไร ถ้าคุณอยากเรียนรู้ไปพร้อมกัน อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกตอนของซีรีส์นี้นะคะ แล้วพบกันใน อี พี สอง ค่ะ สวัสดีค่ะ